สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว ทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด ครับ นำความเป็นสิริมงคลนะครับ บารมี พระพรหม หลวงปู่ผาด อภินนฺโท วัดไร่ จังหวัดอ่างทองครับ คิดถึงคิดถึงวัดไร่มากๆเลยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวพอสะดวกแล้วคงได้เดินทางไปกราบ หลวงปู่ผาด อภินนฺโท กราบ หลวงน้าละออ แล้วก็เข้าไปสนทนานะครับ ธรรมะดีๆกับพระอาจารย์เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้นะครับ ภาพที่ท่านเห็นนะครับงดงามบารมีศักดิ์สิทธิ์ พระพรหมนะครับ ขนาดบูชา สวยงามสุดๆ ประวัติและความเป็นมาประสบการณ์ หลายท่านที่ได้มีบูชาไว้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมตตามหานิยม ตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จได้ไม่ยาก โชคดีร่ำรวยมาก็มาก ปัจจุบันนี้ยังมีให้เห็นให้ได้ชมกัน ที่วัดไร่จังหวัดอ่างทองนะครับ หลายท่านเคยไปแล้วประทับใจในการจัดระบบระเบียบของวัดสะอาดสะอ้านมากๆ ได้ไปทราบถึงบารมีศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของพญาครุฑ เรื่องราวของพระพรหมและอื่นๆมากมาย จริงและด้วยพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์แน่นอน แนะนำนะครับ แนะนำอยากให้ทุกท่านได้แวะมาเที่ยวนะครับ มาชมมากราบขอบารมีหลวงปู่ผาด มาขอบารมีพระพรหมซึ่งมีองค์ใหญ่ด้วยพญาครุฑด้วยองค์ใหญ่ด้วยนะครับ เรียกว่ามาครั้งหนึ่งประทับใจไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ไปสะดวกนะครับ ไปมาสะดวกอ่ะผมลืมไปผมให้เบอร์โทรศัพท์ของพี่โพลต้นแต้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อหลายๆท่านจะได้สนทนาได้โทรสอบถามนะครับ หรือจะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ของวัดก็มีนะครับ เพจของวัดก็มีนะครับ ลองเข้าไปชมนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสผ่านไปทางนั้นได้ไปเที่ยวได้ ไปที่อ่างทองนะครับ แวะ วัดไร่ครับ ท่านต้องโชคดี มีความสุขสมความปรารถนาแน่นอนครับวันนี้ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดก็ฝากไว้นะครับ เป็นสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลด้วยกันนะครับแวะไปชมไปเช่าบูชาเป็นสิริมงคลกับ ทุกท่านได้นะครับที่วัดครับผมวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ อ้อลืมไปนะครับเกือบลืมไปนะ ยังไงถ้าไป เที่ยวที่วัดไร่นะครับ แวะหา พี่ตุ้มครับ คนดังใจดีนะครับประจำวัดไร่ท่านจะได้รับข้อมูลได้รับการต้อนรับอย่าง มีความสุขสนุกสนานนะครับเป็นกันเองครับฝากไว้นะครับพี่ตุ้มคนดังครับ